นับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เช่น เสด็จเยือนสันนิบาตกาชาด และคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศเมื่อเสด็จเยือนสวิตเซอร์แลนด์ ทรงรับรองพระราชอาคันตุกะที่มาเยือน ทรงสนับสนุนให้สร้างสถานที่รักษาผู้เจ็บไข้ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ พระราชทานกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ และที่ทรงห่วงใยตลอดมาคือการบริจาคโลหิต ซึ่งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเข็มและของที่ระลึกเพื่อยกย่องชมเชยความเสียสละตลอดมา ทีคายุกาโหตุมหาราชินี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือ